อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนที่จะเรียนนะครับ สำหรับผู้ปกครองหรือว่านักเรียนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับฝากตรงนี้ด้วยนะครับว่า งานที่ครูสั่งวันก่อนนะครับ ให้เราไปตามงานได้ในโน้ตนะครับโดยเข้าไปที่ตรงนี้นะครับในโน้ตนะครับเข้าไป แล้วก็มันจะมีคำว่าโน้ตครับให้เราติ๊กเข้าไปในโน้ตตรงนี้เลยนะครับ พอติ๊กเข้ามามันจะมีงานนะที่อยู่ในโน้ตที่ครูสั่งเข้าไปนะครับครูสั่งไปแล้วอยู่3คาบนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มต้น คาบแรกนะครับให้เราไปดูตรงนี้เลยนะครับ คาบที่1นะครับให้นักเรียนดูวิดีโอให้จบและทำแบบฝึกหน้า1และหน้า2นะครับนักเรียนไปตามงานแล้วกดเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับ มันจะมีลิงก์ YouTube อยู่ตรงนี้นะครับให้กดเข้าไปในลิงก์ YouTube ดูใน YouTube แล้วก็ทำแบบฝึกตามไปเลยนะครับ แล้วก็คาบที่2นะครับ ก็มีลิงก์ YouTube อยู่ด้วยแล้วก็จะมีให้เราทำส่งมานะครับอยู่ในแบบฝึกหน้าที่3นะครับ ส่วนคาบ3นะครับให้นักเรียนดูวิดีโอให้จบเหมือนกันก็คือจะมีลิงก์วิดีโอนะส่งเข้าไปให้นะครับแล้วก็ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหน้าที่4นะครับแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์นะครับ ทีนี้มาอธิบายวิธีการส่งงานในลิงก์นะครับนักเรียนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็ส่งไปในลิงก์ก็ให้นักเรียนเข้ามา ตามนี้เลยนะครับ คือจะมีลิงก์ลักษณะนี้นะครับ ครูจะส่งไปให้ทุกครั้งเมื่อเวลาสั่งงานนะครับให้เรากดเข้าไปในลิงก์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ สำหรับนักเรียนที่เข้าใจแล้วก็ส่งมาหลายคนแล้วตอนนี้ครับ สำหรับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับนักเรียนที่เข้ามาใหม่กดเข้ามาในลิงก์ครั้งแรกนะครับเมื่อเข้าลิงก์แล้วครั้งแรก บางเครื่องนะจะแจ้งเตือนให้เราใส่ Gmail นะครับก็ให้เรา กรอก Gmail กรอกรหัสผ่านเข้าไปนะครับแต่บางเครื่องก็จะเข้ามาในลิงก์ได้เลยสำหรับเครื่องไหนที่ติดให้ใส่ Gmail นะครับให้เรา ใส่กรอกรหัสนะถ้าจำไม่ได้แนะนำให้สมัครใหม่เลยก็แล้วกันนะครับเป็นชื่อของนักเรียนเลยก็ได้ ถ้าสมัคร เมลไม่ได้นะครับจะมีอยู่ใน โน้ตนะครับครูทำวิธีการสอนวิธีการสมัคร Gmail ให้แล้วนะครับ ให้นักเรียนไปสมัคร Gmail แล้วก็เข้ามาในลิงก์ใหม่นะเข้ามาในลิงก์ใหม่มาดูในลิงก์นะครับเป็นลิงก์ส่งการบ้านคณิตศาสตร์นะครับทำ ขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้ส่งงานในนี้นะครับ มีหนึ่งให้เราเติมชื่อนะครับเติมชื่อของนักเรียน อย่างเช่นครูเติมชื่อของครูอะไรกันนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่ ให้เหมือนกันนะถ้า ให้เราใส่นำหน้านะครับว่าเป็นเด็กชายเด็กหญิงนะครับเหมือนของครูใส่นาย อดิศักดิ์นะครับ นามสกุลด้วยนะครับใส่มา ใส่นามสกุลด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกห้องนะเลือกชั้นนะครับชั้นก็คือห้องให้เราติ๊กไปเลยเราอยู่ห้องไหนนะครับครูสอนอยู่4ห้องนะครับ6/1ถึง6/4นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยสมมติว่าครูไปห้อง6/1นะครับสอนห้อง6/1ส่งงาน อยู่ห้อง6/1เลขที่นะครับ ครูใส่ไปตรงนี้เป็นเลขที่100นะครับ จะได้ไม่ซ้ำกับนักเรียนนะครับนี่เด็กนักเรียนบางคนใส่เลขที่200ส่งมาให้ครูนะครับเพราะว่ามันจะไม่ถ้าใส่มาอย่างนั้นมันจะ ไม่ได้เรียงลำดับในห้องเรานะเพราะฉะนั้นเราใส่เลขที่ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่จะส่งสำคัญเลยครับ เรื่องที่จะส่งตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นฝาก หานักเรียนนะครับ ช่วยอ่าน ก่อนที่จะส่งครับว่าทุกครั้งเวลาครูสั่งงานปุ๊บครูจะกำหนดเรื่องว่าเรื่องที่จะส่งเรื่องนี้ให้เขียนว่าอะไรให้พิมพ์ว่าอะไรนะครับ สมมติว่าเรื่องที่จะส่งครูจะที่ผ่านมาแล้วก็คือจะมีคาบ1คาบ2คาบ3นะครับเรื่องที่จะส่งครูจะให้เขียนเป็นคาบนะครับเพราะว่ามันจะได้มาจัดเรียงในระบบนะครับ สมมติว่าคาบนี้เป็นคาบที่ 10ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนคาบ10นะครับหรือว่าเราจะใส่คาบ10อย่างนี้นะครับแล้วก็ พอเราใส่คาบเรื่องที่จะส่งสำคัญนะครับย้ำอีกรอบว่าสำคัญมากเพราะว่าเราใส่ให้ตรงกับเรื่องที่ครูส่งเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะได้จัดเรียงเวลาส่งมาแล้วจัดเรียงเป็นระบบนะครับ พอหลังจากนั้นให้เรา เพิ่มไฟล์ตรงนี้ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับให้นักเรียนถ่ายรูปก่อนที่จะมาเปิดลิงก์นะครับถ่ายรูป เลือกรูปที่ชัดๆนะครับถ่ายรูปแล้วก็มากดเพิ่มไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ พอเพิ่มไฟล์แล้วมันบอกให้เลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะครับเราก็ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์เลย สมมติว่าคุณเลือกอันแรกก็แล้วกันนะครับติ๊กเข้าไปนะครับแล้วก็ติ๊กเสร็จสิ้นเราจะติ๊ก หลายรูปก็ได้นะครับแต่ว่าไม่เกิน5รูปนะครับแต่ว่างานที่กูสั่งส่วนใหญ่จะมีอยู่1หน้า2หน้า3หน้าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ เหมือนนี้สมมติว่าคุณส่งหน้าเดียวนะครับกดเสร็จสิ้นเลยครับ แต่บางคนบอกว่าเรื่องนี้มีอยู่2หน้า ถ้าใครอยากจะเพิ่มไฟล์อีกเราก็กดได้นะครับเพิ่มไฟล์อีกได้ นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดอัปโหลดนะครับกดอัปโหลด กดอัปโหลดไป รอสักครู่นะครับมันจะอัปโหลด ไฟล์ขึ้นไปในระบบนะครับ ช้าเร็วยังไงตรงนี้มันอยู่ที่ความเร็วของเครื่องความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นรอสักแป๊บหนึ่ง พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยยังไม่ได้ส่งนะครับตอนนี้ สุดท้ายให้เรากดส่งด้วยนะครับเวลา อัปโหลดเสร็จถ้าเราไม่กดส่งข้อมูลจะไม่เข้ามาในระบบนะครับ เรากดส่งนะครับดูว่าอะไรจะขึ้นมา เมื่อกดส่งนะครับ มันจะมีข้อความขึ้นมาพร้อมกับไลน์ด้วยนะครับในไลน์ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะ ส่งการบ้าน คณิตศาสตร์ส่งการบ้านครูอดิศักดิ์แล้วนะครับมันจะแจ้งเตือนมา ในนี้เวลาส่งนะครับใน Google Form เสร็จแล้วเรา เมื่อกี้มันจะมีข้อความไลน์เด้งขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นในระบบไลน์นะครับ ในระบบไลน์มันก็จะแจ้งขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูในไลน์ต่อนะครับ ในระบบไลน์นะครับเมื่อกี้ที่ครูส่งเข้าไปก็คือตรงนี้นะครับ มันจะแจ้งขึ้นมาในไลน์ว่าเราส่งงานเรียบร้อยแล้ว นะครับ ชื่ออะไรชั้นไหนเลขที่อะไรเรื่องที่ส่ง มันจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าเราได้ส่งงานเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเวลามีข้อความไลน์ขึ้นมาแจ้งอย่างนี้แสดงว่าเราส่งงานแล้ว ไม่ต้องส่งซ้ำนะครับส่งมาแค่ครั้งเดียวพอนะครับถ้ามีข้อความแจ้งแล้วก็แสดงว่างานที่เราส่งเข้าไปในระบบแล้ว ส่วนงานเมื่อเราส่งไปแล้วมันจะเข้ามาอยู่ ในระบบของครูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเมื่อกี้ที่ส่งเข้าไปนะครับมันจะแจ้งขึ้นมา เหมือนตรงนี้เลยนะครับ มันจะแจ้งขึ้นมาว่า อดิศักดิ์นะครับได้ส่งงานนะเลขที่100เมื่อกี้นะครับเลขที่100ส่งงานครับที่10นะครับ แจ้งขึ้นมาครูสามารถกดดูรูปตรงนี้ได้นะครับ สามารถกดดูรูป งานที่เราส่งมาได้เลยนะครูก็มาตรวจในคอมพิวเตอร์หรือว่าตรวจในโทรศัพท์ก็ได้นะครับสามารถเปิดในโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกัน ฝากนะครับนักเรียนส่งงานนะครับส่งตามแบบวิธีการที่จะส่งเมื่อกี้แล้วก็กรุณาส่งรูป งานที่ให้ทำนะครับนี่มีบางคน ส่งรูปอย่างอื่นมาส่งรูปการ์ตูนมานะ เดี๋ยวให้ดูรูป เนี่ยวันนี้ส่งรูปการ์ตูนมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกดส่งรูปการ์ตูนรูปอย่างอื่นนะครับส่งงานอย่างเดียวนะครับของครู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานที่ ครูให้ทำงานในใบงานนะครับก็คือตัวนี้นะครับให้ทำในใบงาน ไอ้ตัวนี้ไม่เราไม่ต้องกดส่งมาในไลน์ในลิงก์นะครับให้เราเก็บรวบรวมไว้นะทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บรวบรวมไว้ แล้วก็เดี๋ยวครูจะนัดแนะอีกทีหนึ่งว่าจะส่งกันวันไหนตรงนี้ก็คือตาม ที่ตั้งใจไว้ก็คือเราจะให้มาส่งกันตอนเปิดเรียนนะแต่ว่าเทอมนี้ไม่รู้จะได้เปิดกันบ้างไหมเพราะฉะนั้นให้เราเก็บรวบรวมไว้ก่อนนะครับงานที่อยู่ในใบงานแล้วก็เดี๋ยวครูนัดแนะเรื่องการส่งอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าเทอมนี้เราไม่ได้เรียน นะครับเพราะฉะนั้น การเรียนออนไลน์นะครับหรือว่าการเรียนในลักษณะนี้เราจำเป็นต้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นฝากนักเรียนนะครับ ให้เรา ส่งงานของครูให้เป็นนะครับส่งงานของครูให้เป็นเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับในไลน์กลุ่มในเรื่องที่จะ มีก็คือมันจะมีข้อความเนี่ยเหมือนมีข้อความว่านักเรียนที่ส่งมาแล้วเนี่ยมันจะมีชื่อนักเรียนที่ส่งงานมาแล้ว นะแต่ว่า ชื่อเรื่องนะครับนี่นะชื่อเรื่อง เพราะฉะนั้นชื่อเรื่องตรงนี้ให้เรา ใส่ตามที่ครูกำหนดนะครับให้เราใส่ตามที่ครูกำหนดชื่อเรื่องตรงนี้ นะครับขอฝากนะครับแล้วก็ ช่วยติดตามงานนะนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงาน ของเก่านะครับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ช่วยติดตามงานเก่าๆด้วยนะครับอยู่ในโน้ตนะครับเข้าไปดูได้ในโน้ต ไปไล่ดูแล้วก็ดูใน YouTube นะแล้วก็ทำแบบฝึกมาส่ง นะส่วนคนไหนที่ส่งมาแล้วแต่ว่า ไม่ได้เข้ามาในระบบอย่างเช่นประมาณนี้ นี่อย่างเช่นประมาณนี้ คือส่งมาอย่างเงี้ยคือมันยังไม่ได้เข้าไปในระบบของครูนะครับ เพราะให้เรา ช่วยส่งใหม่อีกรอบนะครับคนที่ส่งมาในลักษณะนี้ก็ช่วยส่งใหม่อีกรอบก็คือกดเข้าไปในลิงก์ได้เลยลิงก์ครูส่งไปด้านล่างนะครับ ส่งไปด้านล่างแล้วในลิงก์ให้นักเรียน กดเข้าไปส่งถ่ายรูป นะ เรื่องที่1คาบที่1นะครับคาบที่1ที่เราส่งกันมาคาบที่1ก็คือให้นักเรียนถ่ายรูปหน้า1และหน้า2แล้วก็คาบที่2ให้นักเรียนถ่ายรูปหน้าที่3คาบที่3ให้นักเรียนถ่ายรูปหน้าที่4นะครับตอนนี้เราส่งกันไปแล้ว3คาบนะครับตามที่เราเรียนไปแล้ว3คาบเดี๋ยวครูจะได้เรียนต่อไปนะครับ จะได้เจอกันทุกวันอังคารนะครับเราจะได้เจอกันทุกวันอังคาร อาทิตย์ละครั้งนะครูจะมาสั่งงานประมาณ หน้า2หน้าเรื่อง2เรื่องที่จะ ให้นักเรียนได้เรียนนะครับ ก็คือ1ครูจะให้นักเรียนเรียนตามลิงก์คลิปวิดีโอที่ครูส่งไป2แล้วครูก็จะมาทำสรุปอีกทีหนึ่งเมื่อเราจบเรื่องนะจบเรื่องหนึ่งเรื่องครูก็จะมาสอนสรุปให้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เรียนในลักษณะนี้ นะไม่แน่อาจจะทั้งเทอมหรือไม่อาจจะทั้งปีเพราะว่าช่วงโควิดช่วงนี้ นะมัน ยังรุนแรงอยู่ในนครเราในประเทศไทยเพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังนะครับในเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ อยู่บ้านมีเวลาก็ทำงานส่งของคุณครูเขานะครับเพราะว่า ถึงจะเป็นโควิดนะครับในระบบการเลื่อนชั้นมันจะต้องมีนะครับเมื่อมีการเลื่อนชั้นสิ่งที่แน่นอนก็คือจะมีการวัดผลตามมา เมื่อมีการวัดผลนักเรียนก็จำเป็นต้องส่งงานให้คุณครูเขานะครับ งานไม่เยอะเหมือนที่เรียนที่โรงเรียนหรอกนะครับถ้าเราได้ทำเป็นประจำถ้าเราได้ทำทุกวัน นะก็ขอฝากนะครับว่า มันจำเป็น ที่เราจะต้องทำแบบอยู่ในลักษณะนี้ในช่วงนี้นะครับ เราจะต้องส่งงานเพื่อที่จะได้มีการเลื่อนชั้นนะครับ ก็ขอแค่นี้วันนี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์